ตอน บูชาพระพุทธสรีระ ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารา รับสั่งข้าราชบริพารว่า พนาย ถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงเตรียมของหอมระเบียบดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกอย่างที่มีในกรุงกุสินาราไว้ให้พร้อม และทรงถือเอาของหอมระเบียบดอกไม้เครื่องดนตรีทุกอย่าง และผ้า500คู่ เสด็จเข้าไปยังสารวันของพวกเจ้ามัลละ ซึ่งเป็นทางเข้าเมือง ตรงไปยังพระพุทธสรีระ และทรงสักการะ เคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม ทรงดาดเพดานผ้า ตกแต่งมณฑลมาลาอาจ ให้วันนั้นหมดไปด้วยกิจกรรมอย่างนี้ ต่อมาพวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่า วันนี้เย็นเกินไปที่จะถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค พรุ่งนี้เราจึงค่อยถวายพระเพลิง จากนั้นก็ทรงสักการะ เคารพ นบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม ทรงดาดเพดานผ้าตกแต่งมณฑลมาลาอาจให้เวลาวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6หมดไป พอถึงวันที่7พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่า เราสักการะเคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม จะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศใต้ของเมือง เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคข้างนอกพระนครทางทิศใต้ ในวันนั้น ประมุขเจ้ามัลละ8องค์ สงสนานพระเศียรแล้ว ทรงพระภูษาใหม่ ด้วยตั้งพระทัยว่า พวกเราจะอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจจะยกขึ้นได้ พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราจึงตรัสถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านพระอนุรุทธะ อะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประมุขเจ้ามัลละ8องค์นี้ ทรงสงสนานพระเศียรแล้วทรงพระภูษาใหม่ด้วยตั้งพระทัยว่า พวกเราจะอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจจะยกขึ้นได้ ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า วาเสฏฐะทั้งหลาย มหาบพิตรมีพระประสงค์อย่างหนึ่ง พวกเทวดามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่ง พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่า พวกเทวดามีความประสงค์อย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า มหาบพิตรมีพระประสงค์ว่า เราจะสักการะเคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม จะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศใต้ของเมือง เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคข้างนอกพระนครทางทิศใต้ แต่พวกเทวดามีความประสงค์ว่า พวกเราจะสักการะ เคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ จะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศเหนือของเมือง แล้วอัญเชิญเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนือ อัญเชิญผ่านใจกลางเมืองแล้วออกทางประตูด้านทิศตะวันออก เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ที่มกุฏพันธนเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละ ทางทิศตะวันออกของเมือง พวกเจ้ามัลละตรัสว่า ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิดพระคุณเจ้า ก็ในเวลานั้น ทั่วกรุงกุสินารากระทั่งซอกเรือนท่อน้ำทิ้งและกองขยะ ดารดาษไปด้วยดอกมณฑารพ อย่างต่ำสูงถึงเข่า พวกเทวดาและพวกเจ้ามัลละพากันสักการะเคารพ นบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอมทั้งที่เป็นของทิพย์และที่เป็นของมนุษย์ อัญเชิญพระสรีระไปทางทิศเหนือของเมือง แล้วเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนือ อัญเชิญผ่านใจกลางเมือง ออกไปทางประตูด้านทิศตะวันออก เสร็จแล้ว จึงประดิษฐานพระสรีระของพระผู้มีพระภาคณมกุฏพันธนเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละ ทางทิศตะวันออกของเมือง จากนั้น พวกเจ้ามัลละได้ตรัสถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า พวกข้าพเจ้า จะพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตอย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า มหาบพิตรพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคต เหมือนอย่างที่พวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดินั่นแหละ พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่า พวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า พวกเขาใช้ผ้าใหม่ ห่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิ เสร็จแล้วจึงห่อด้วยสำลีบริสุทธิ์ แล้วจึงห่อด้วยผ้าใหม่อีกชั้นหนึ่ง ทำโดยวิธีนี้ จนห่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าและสำลีได้1,000 ชั้น แล้วอัญเชิญพระบรมศพลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมัน ใช้รางเหล็กอีกอันหนึ่งครอบ และทำจิตกาธานด้วยไม้หอมล้วน แล้วถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าจักรพรรดิ สร้างพระสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่ทางใหญ่สี่แพร่ง พวกท่าน พึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคต เหมือนอย่างที่พวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิ พึงสร้างพระสถูปของพระตถาคต ไว้ที่ทางใหญ่สี่แพร่ง ชนเหล่าใดจักยกระเบียบดอกไม้ของหอมหรือจุน จักถวายอภิวาทหรือจักทำจิตเลื่อมใสในพระสถูปนั้น การกระทำนั้นจักเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารารับสั่งข้าราชบริพารว่า ท่านทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น พวกท่านจงเตรียมสำลีบริสุทธิ์ไว้ให้พร้อม จากนั้นทรงใช้ผ้าใหม่ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาค เสร็จแล้วจึงห่อด้วยสำลีบริสุทธิ์ แล้วจึงห่อด้วยผ้าใหม่อีกชั้นหนึ่ง ทำโดยวิธีดังนี้ จนห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยผ้าและสำลีได้1,000 ชั้น แล้วอัญเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมัน ใช้รางเหล็กอีกอันหนึ่งครอบ แล้วทำจิตกาธานด้วยไม้หอมล้วน แล้วอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้นสู่จิตกาธาน ตอน พระมหากัสสปะเถระ สมัยนั้นพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500 รูป เดินทางไกลจากกรุงปาวาไปยังกรุงกุสินารา ขณะที่ท่านพระมหากัสสปะแวะลงข้างทาง นั่งที่โคนไม้ต้นหนึ่ง พอดีมีอาชีวกคนหนึ่งถือดอกมณฑารพจากกรุงกุสินารา เดินสวนทางจะไปกรุงปาวา ท่านพระมหากัสสปะเห็นอาชีวกนั้นกำลังเดินมาแต่ไกล จึงถามว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านรู้ข่าวพระศาสดาของพวกเราบ้างไหม เขาตอบว่า เรารู้ข่าว ท่านพระสมณโคดมปรินิพพานได้7 วันเข้าวันนี้ เราถือดอกมณฑารพดอกนี้มาจากที่ปรินิพพานนั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น ผู้ที่ยังมีราคะ บางพวกประคองแขนคร่ำครวญล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนคนเท้าขาด เพ้อรำพันว่า พระผู้มีพระภาคด่วนปรินิพพาน พระสุคตด่วนปรินิพพานเสีย จักษุของโลกด่วนอันตรธานไปแล้ว ส่วนภิกษุผู้ไม่มีราคะ มีสติสัมปชัญญะก็อดกลั้นได้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เหล่าสัตว์จะพึงหาได้อะไรจากที่ไหน ในสังขารนี้ สมัยนั้น มีภิกษุผู้บวชตอนแก่ชื่อสุภัททะ นั่งอยู่ในที่ประชุมนั้น ได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นดังนี้ว่า อย่าเลยท่านผู้มีอายุ อย่าเศร้าโศกอย่าคร่ำครวญเลย พวกเรารอดพ้นแล้วจากมหาสมณะรูปนั้น ที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชพวกเราอยู่ว่า สิ่งนี้ควรแก่พวกเธอ สิ่งนี้ไม่ควรแก่พวกเธอ บัดนี้เราปรารถนาสิ่งใดก็จะทำสิ่งนั้น พวกเราไม่ปรารถนาสิ่งใดก็จะไม่ทำสิ่งนั้น ลำดับนั้น ท่านพระมหากัสสปะเรียกภิกษุทั้งหลายมาตักเตือนว่า อย่าเลยท่านผู้มีอายุ อย่าเศร้าโศกอย่าคร่ำครวญเลย พระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้ก่อนอย่างนี้ว่า ความพลัดพรากความทอดทิ้งความแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทุกอย่างจะต้องมี ฉะนั้น จะพึงหาได้อะไรจากที่ไหนในสังขารนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมีขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ล้วนแตกสลายเป็นธรรมดา เป็นไปไม่ได้ที่จะปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นอย่าเสื่อมสลายไปเลย ตอน การถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ สมัยนั้น ประมุขเจ้ามัลละสี่องค์ทรงสนานพระเศียรและทรงพระภูษาใหม่ ด้วยตั้งพระทัยว่า พวกเราจะจุดไฟที่จิตตกาธานของพระผู้มีพระภาค แต่ไม่อาจจะจุดไฟให้ติดได้ ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารา ตรัสถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านอนุรุทธะ อะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประมุขเจ้ามัลละสี่องค์นี้ ผู้ทรงสนานพระเศียรแล้วทรงพระภูษาใหม่ด้วยตั้งพระทัยว่า พวกเราจะจุดไฟที่จิตตกาธานของพระผู้มีพระภาค แต่ไม่อาจจะจุดไฟให้ติดได้เล่า ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า วาเสฏฐะทั้งหลาย พวกเทวดามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่ง พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่า พวกเทวดามีความประสงค์อย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า พวกเทวดามีความประสงค์ว่า ท่านพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เดินทางไกลจากกรุงปาวามายังกรุงกุสินารา จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคจะยังไม่ลุกโพลง ตราบเท่าที่ท่านพระมหากัสสปะยังไม่ได้ถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว พวกเจ้ามัลละตรัสว่า ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิดพระคุณเจ้า ต่อมา ท่านพระมหากัสสปะเข้าไปยังมกุฏพันตนะเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละในกรุงกุสินารา ถึงจิตกาธานของพระผู้มีพระภาค ห่มจีวรเฉวียงบ่า ประนมมือ กระทำประทักษิณจิตกาธาน3 รอบ เปิดผ้าคลุมทางพระบาท ถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว แม้ภิกษุ500 รูปเหล่านั้น ก็ห่มจีวรเฉวียงบ่า ประนมมือทำประทักษิณจิตกาธาน3 รอบ ถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว เมื่อท่านพระมหากัสสปะและภิกษุ500 รูป ถวายอภิวาทเสร็จ จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคได้ติดไฟลุกโพลงขึ้นเอง เมื่อพระเพลิงไหม้พระสรีระของพระผู้มีพระภาค พระอวัยวะ ได้แก่พระชวีคือผิวนอก พระจัมมะคือหนัง พระมังสาคือเนื้อ พระนหารูคือเอ็น หรือพระลสิกา คือไขข้อหรือไขกระดูก ไม่ปรากฏเท่า ไม่ปรากฏเขม่าเลย คงเหลืออยู่แต่พระสรีระเท่านั้น เปรียบเหมือนเมื่อไฟไหม้เนยใสและน้ำมัน ก็ไม่ปรากฏเท่าไม่ปรากฏเขม่าฉันใด เมื่อพระเพลิงไหม้พระสรีระของพระผู้มีพระภาค พระอวัยวะได้แก่พระชวี พระจัมมะ พระมังสา พระนหารู หรือพระลสิกา ไม่ปรากฏเท่า ไม่ปรากฏเขม่า คงเหลืออยู่แต่พระสรีระ หมายถึงพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน และบรรดาผ้า500คู่นั้น มีเพียง2ผืนเท่านั้นที่ถูกไฟไหม้ คือผืนในสุดกับผืนนอกสุด ก็เมื่อพระเพลิงไหม้พระสรีระของพระผู้มีพระภาคแล้วแล ท่อน้ำไหลหลั่งมาจากอากาศดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาค น้ำพุ่งขึ้นจากไม้สาละดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาค พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคด้วยน้ำหอมล้วนๆ ต่อจากนั้น เจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารา ได้จัดกำลังพลหอกไว้รอบสันถาคาร ล้อมด้วยกำแพงธนูป้องกันพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาค แล้วสักการะ เคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอมตลอด7 วัน